อันนี้หนูไม่เจ็บเนาะ
ไม่เจ็บครับ
อันนี้ยาอะไรเอื้อม
ยาชาค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวก็จะที่ให้คุณ
เก่ง
ตัวนี้อย่างดี
บุญชูนะคะ
เหรอ
ฝนตกนะคะคณะเอื้อม
เรียกไม่ได้เหรอ
หนูเอาไอ้นั่นโทรศัพท์เก่ามาให้นาที
เรียกไม่ได้
โทรศัพท์เก่า เดี๋ยวรอให้มันชานิดนึง ไปไหนคะ
ไปหลักสี่ไปหลักสี่ เอ ไอ ที หลักสี่ อีแก๊ปใช่ป่ะ เรียกแก๊ปใช่ป่ะเออเออ
แป้ง อ่ะทำให้คุณบุญชู น่าจะชาแล้ว เดี๋ยวพี่อ้อมดูก่อนนะ ตัดเองเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
อืม หนูใช้ตัวแท่งตัดหรืออะไรคะ
ตัวแท่งอะครับซื้อมา
แท่ง แท่งตัดเหรอ
ใช่ครับ
แท่งตัดแต่มันใช้ยาก
ครับ
แป้งบอกตัวทัศน์ที่นาด้วยนะ ถึงใช้ตัวแท่งตัดก็ต้องมีตัวเหล็กงัดอีกหนึ่งอัน เดี๋ยวนะคะลูก หนึ่ง สอง สาม อึ๊บ ลูกใหญ่มาก อือหือ ใหญ่ไหม เพราะหนูตัดออกไปแล้วส่วนหนึ่ง นี่ ดู ใหญ่ไหมใหญ่ ส่วนหนึ่งที่หนูตัดออก หนูตัดออกส่วนของแล้วใช่ไหม
ใช่
ตำแหน่งของหนูจะอยู่ในลักษณะอย่างนี้ อืม โอเคเนาะ